ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีค่ะ ชื่อเอลตี้นะคะ ชื่อจริงชื่อว่าประพังกรธรรมราชค่ะ ตอนนี้อายุ 19 ปี ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
สาวหน้าหวานคนนี้ เธอส่งเรื่องราวเพื่อมาบอกเล่าความจำเป็นของการเป็นหนี้ในครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ค้าขายกาแฟค่ะ ช่วงแรกก็ขายดีค่ะ แต่พอเจอช่วงโควิด รายได้อะไรมันก็ซบเซาลง เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรทำให้ยอดขายเราตกลง คุณพ่อคุณแม่ก็เลยเกิดภาระหนี้สินที่ต้องใช้จ่าย แล้วก็เลี้ยงดูเราอย่างเช่นการส่งเสียหนูไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอะค่ะ สิ่งที่หนูเขียนจดหมายเข้าไปในรายการนั่นก็คือ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นลูกหนูอยากจะทำอะไรที่ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ให้เต็มที่ที่สุด หนูอาจจะไม่ได้ช่วยแม่ในเรื่องรายจ่ายหรือรายได้ต่างๆ ที่ไปทำงาน เพราะหนูก็ยังเรียนหนังสืออยู่ แต่สิ่งที่หนูจะทำได้นั่นก็คือเขียนจดหมายเข้าไปที่รายการทีเด็ดลูกหนี้เพื่อช่วยเหลือคุณแม่ หนูอยากจะช่วยเหลือคุณแม่เท่าที่หนูจะทำได้จริง ๆ และหนูหวังว่ารายการนี้ก็สามารถช่วยหนูได้ค่ะ
คุณแม่น้องเป็นหนี้อยู่ 40,000 อยากช่วยคุณแม่ค่ะ
หายได้บาน
ยังไงอะ
กดมา
เดี๋ยวรอดู รอดูบนจอ
4,000เข้ารอบ
และแน่นอนครับ4,000แบบนี้รับไปก่อนเลย 4,000 บาท นิ่มๆ
เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นจากกรรมการทั้ง 4 ท่านนะคะ ขอเริ่มจากคุณอาพิษณุค่ะ
ก็ถ้าผมเป็นพ่อของเอลตี้ผมภูมิใจลูกสาว เป็นคนขยันเก่งแล้วก็ เป็นผู้เข้ามาร่วมรายการเราที่พูดภาษาไทยชัดที่สุด ชัดด้วยความตั้งใจด้วย ผมเชื่อว่าการทำงานลักษณะนี้ ทำตั้งแต่เรียนหนังสือและทำอย่างจริงจังด้วยเนี่ย จะทำให้เวลาเรียนจบไปแล้วจะหางานง่ายประสบการณ์สูงทำงานจะมาออกทำงานผลงานจะออกมาดีมากขอให้โชคดีครับ
พี่แก้มค่ะ
จริงๆเราไม่ช่วยเอลตี้ก็ได้นะเพราะว่าพี่ว่าสุดท้ายแล้วเอลตี้ก็จะช่วยครอบครัวได้แล้วครอบครัวก็น่าจะมีความสุขอะค่ะกับการที่มีลูกสาวที่ตั้งใจไม่ละเลยความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่คือพี่มองว่าครอบครัวหนูไม่ได้ลำบากเมื่อเทียบกับคนอื่นซึ่งพี่ไม่ให้ก็ได้แต่ว่าพี่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้เพราะว่าสิ่งที่เอลตี้เล่าให้เราฟังอะค่ะมันก็เหมือนกับว่าหนูพยายามทำทุกอย่างทุกช่องทางที่จะช่วยคุณแม่ได้และอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่หนูสมัครมาแล้วก็อยากจะให้พวกเรามีส่วนร่วมในการช่วยคุณแม่แต่ที่พี่จะบอกเอลตี้ก็คือว่า ถ้ามันไม่ใช่ปัญหา มันก็จะไม่ใช่ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ความทุกข์ก็อย่ามองให้มันเป็นความทุกข์นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เรารู้สึกว่าแม่แบบ เจ็บป่วยตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเทียบมาตรฐานแล้วอะเรามีมาตรฐานดีกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าพี่ไม่มองว่าเป็นปัญหาของครอบครัวหนูพี่ไม่มองว่าเป็นความทุกข์แต่ว่าเราเต็มใจที่จะช่วยแล้วก็ขอให้เอลตี้อ่ะ ตั้งใจเรียนให้ดีๆซึ่งหนูคงตั้งใจเรียนอยู่แล้วล่ะแล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็ออกมาทำงานที่หนูรัก ทำงานที่รักด้วยแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยเพื่อทุกอย่างเนี่ยจะส่งผ่านไปถึงคุณพ่อคุณแม่แต่ถึงวันนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังทำงานได้อยู่ยังทำไหวอยู่ก็อย่าเพิ่งให้รีบเลิกทำนะคะก็ช่วยๆกันรายได้ที่มันมาจากหลายๆทางอ่ะมันดีกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะแบกอยู่พี่กลัวหนูจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หนูมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยทำงานด้วยเรียนด้วยแล้วก็หาเงินด้วยโชคดีค่ะ
พี่จิ๊กค่ะ
พี่จิ๊กมองเอลตี้นะคะตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะพี่ว่าเปลี่ยนอาชีพดีกว่าไม่ต้องประกวดนางงามแล้วเพราะว่าการประกวดนางงามอะพอแล้วเพราะเราก็เคยถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วแต่ต่อไปเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นอาชีพแบบเซลล์ขายของขายได้ดีมากเพราะว่าการพูดการจาเนี้ยมีน้ำหนักในการพูดมีน้ำหนักในการพลิกแพลงคนนั้นไม่ดีก็พูดให้เขาดีได้คนนี้เป็นอะไรเนี่ยสามารถดึงดูดได้เลยอ่ะขนาดดูสิคุณอาวิษณุนามสกุลเข็มกัดน่ะ ได้ไงอ่ะ
น้องเจน
ก็นั่งบอกว่าเรียกผมหรือเปล่าเนี่ยเข็มกัดเนี่ย
เจนอยู่ดีเป็นเจ้าของน้ำขิง
อะไรอย่างเข้าใจมาอันนี้พี่จะยกตัวอย่างให้คือน้องเป็นคนพลิกสถานการณ์เก่งมาก
MC เนาะ MC เนาะแม่ขายของ
พี่อยากจะถามคำหนึ่งอย่าโกรธนะน้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
หนูเป็น แม่หนูเป็น LGBT ค่ะ
เป็นลูกสาวคุณแม่
เป็นผู้ชายไงแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ที่พี่จิ๊กเข้าใจแหละถูกแล้วเข้าใจแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกแบบ LGBT
อ๋อ
เราเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
เป็นลูกสาว
เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
คนนี้ถ้าจริงๆเนี่ยถ้าเขาเรียนที่เขาเรียนในสิ่งที่เขาเรียนอยู่อะถ้า ไม่รู้นะพี่ว่าเขาเป็นพิธีกรก็ได้นะเป็นอะไรที่ใช้วาจา
ใช่
ใช้วาจาได้เลยอ่ะ
เป็น MC บูธขายของสินค้า
มันต้องมาเล็กๆเล็กๆก่อนนะมีเป็นพิธีกรให้เขาทำนู่นทำนี่รับรองเกิดเลย เชื่อพี่เพราะว่าบุคลิกนางงามพอแล้วนะ เมื่อกี้นี่ยืนตัวตะกระเปียกเดียวเราก็เอาอย่างอื่นให้มันเด่นไปเลย แล้วก็แต่งตัวให้มันเฟี้ยวไปเลยเป็นอะไรที่เป็นคนเดียวอ่ะอย่าเป็นตามคนอื่นเป็นเซลล์ก็เป็นเซลล์ให้ได้ดีๆเลยชั่วโมงหนึ่งแพงนะจะบอกให้พวกนี้ใช้วาจาเนี่ยโอ้โหคนไม่ซื้อรถแป๊บเดียวต้องซื้อแล้วอะ ขอให้ไปงานมอเตอร์โชว์แล้วไปยืนขายรถอย่างนั้นได้เลย
มอเตอร์โชว์
ดีไหม
โอเค
ชอบไหม ชอบงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเลยอย่างนั้นน่ะ
โอเค
สาธุ
โอ้ยเห็นไหมสาธุพูดถูกใจดำเห็นไหม
พี่หวังว่าในอนาคตพี่จะเห็นอินฟลูเอนเซอร์อีกหนึ่งคนที่โด่งดังมากๆที่ชื่อเอลตี้
เรื่องราวของคุณเก๋กับมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของเธอมืดบอด
คือตอนนั้นน่ะถ้าใครเอามีดมาแทงเราหรือว่า ใครมาฆ่าเราเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยว่า ไอ้ความรู้สึกที่เราถูกคนที่เรารักเนี่ยนอกใจเนี่ยมันเจ็บยิ่งกว่า
ทีเด็ดลูกหนี้
พี่เชาค่ะ
ก็เอตี้อาชีพที่เหมาะที่สุดกับหนูเนี่ยคืออินฟลูเอนเซอร์ ตอนนี้พี่มองหนูเป็นแบบนั้นนะสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือหมั่นไลฟ์สดขายของเยอะๆแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นงานที่หนูถนัดปากแล้วว่ามันเข้าปากหรือว่ามีคนมาติดตามเยอะขายของได้เยอะสินค้าออกเยอะอันนั้นคืองานที่ใช่สำหรับหนูละเพราะฉะนั้นแล้วมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นการขายกาแฟเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็ช่วยไปพอมีเวลาว่างอยู่บ้านก็ไลฟ์สดขายของอาจจะต้องแบ่งแบบว่าเพิ่มหน้าที่เพิ่มมากขึ้นจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญคือถ้าหนูอยู่ในแวดวงวงการที่แบบว่าไปประกวดนางงามพี่ก็อยากให้หนูเนี่ยติดตามแบบอย่างพวกพี่มิกเฉลิมศรีอย่างพี่นัทนิสามณีสะบัดแปลงอย่างพี่เอแคร์จือปากแป๊บเดียวก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขามีบ้านแบบ เยอะแยะมากมายโอ้โหแล้วก็เป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลพี่ว่าการพูดกันจางหนูเป็นแบบนั้นได้สามารถพัฒนาขึ้นไปเป็นแบบนั้นได้แล้วก็มีมุกตลกสอดแทรกพี่เชารู้สึกว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันเป็นการเริ่มสร้างตัวตนของหนูให้กลายจากคนธรรมดาให้กลายเป็น someone พอเป็น someone ให้ได้ปุ๊บเนี่ยมีคนติดตามมีฐานคนติดตามแล้วเดี๋ยวหนูจะค่อยๆโด่งดังจะไปรายการนู้นจะไปรายการนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่หวังว่าในอนาคตพี่จะเห็นอินฟลูเอนเซอร์อีกหนึ่งคนที่โด่งดังมากๆที่ชื่อเอลตี้ฝากไว้ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็กาแฟก็ขอขายดิบขายดีไปกันที่ได้ที่สมุทรปราการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนลูกอีกทีนึงนะ
ร้านอยู่ตรงโลตัสทางเข้าหมู่บ้านซิตี้พาร์คค่ะเข้าไป200 เมตรนะคะสังเกตตรงด้านซ้ายมือค่ะจะเป็นกาแฟกระซิบรักค่ะแต่ขายอยู่ที่สมุทรปราการค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผมเงินเดือนออกกินกาแฟสดเงินเดือนหมดกินกาแฟซองครับ สุดยอด
ไปใต้ซะแล้ว
โอ้ยโอ้ยใคร
สรุปก็เข้ารอบนะครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยสบายสบาย
ใช่พี่ดูเขาไม่เครียดหรอก
ควรจะแรงกว่านี้หน่อย
บอกว่าอะไร
เปล่าขอโทษนะคะหนูพูดเล่นแซวแซว
พี่ดู
น้องเรียก
เครียดหรอกพี่ดู
พี่เราก็เลยบอกพี่ดูเขาไม่ซีเรียส
แต่เครียดเขาเพื่อพี่
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเก๋จากพระนครศรีอยุธยา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
พี่ฟ้าให้เขาจับแขน
เดินมาเดินมา
ค่อยๆเดินครับ ไม่มีปัญหา
หยุดหมุนตัวปื๊ด
เดินหน้า
เดินหน้านิดนึง29อีกทีนึง
อีกหน่อยครับอีกหน่อยอีกหน่อย
โอเคตรงนี้นะครับผมตรงนี้ครับ
เลยค่ะเดี๋ยวจันยืนข้างๆนะคะยืนเฉยๆ
เจนอยู่ทางซ้ายนะฮะพี่เป๊ะอยู่ทางขวานะครับพากุ้งอยู่ขวาอีกทีนะครับโอเค
ขอแป๊บนึงนะครับ
อะไร
9 9
ไหว้พระเก้าวัด
พระอะไร
เก้าวัด
อะไร
ไหว้พระเก้าวัด
เก้าวัด
สุด
เฉียบ
ตัวอยุธยาอยุธยาเขาเก้า
วัด
วัดเยอะ
พนัญเชิง
วัดเยอะ
ครับผม
วัดกันเปล่า
อะไรวัดปะล่ะ
เอ้า
เธอคนนี้
โอ้ยแล้วไงเป๊ะมาสุดท้ายแล้วสุดยอด
เคยมองเห็นได้อย่างปกติ
โอ้โห เป็นเรื่องที่ดีแล้วไงต่อพี่เป๊ะ
แต่แล้ววันหนึ่ง ดวงตาของเธอเริ่มดับลง
โอ้โห
อันนี้น่ากลัว
จนทุกวันนี้
ครับผม
เธอเห็นเพียงภาพดำๆ
แทบไม่เห็นแล้วอ่ะ
ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา
ทำไมฮะ
เธอได้พบอะไรมาบ้าง
อยากรู้
ไปดู
ครับผม
เรื่องราวของคุณเก๋กับมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของเธอมืดบอดเธอผ่านมันมาได้อย่างไร
ชื่อพันวิราตรีชิต ชื่อเล่นชื่อเก๋ค่ะอายุ54ปี เป็น ผู้พิการทางด้านสายตาค่ะ สายตาบอดสนิท ตอนนี้อาชีพ ทำงานมาตรา35เชิงสังคมของคนพิการค่ะ ทางบ้านเนี่ยคือยากจนมากๆเลยเวลาเลิกเรียนใช่ไหมคะ ก็จะไปสุ่มปลานะคะจะไปรับจ้างเก็บพริกเก็บมะเขือเก็บแตงกวาอย่างเงี้ยค่ะพออายุ16เนี่ยก็มาทำงานช่วยแม่ เป็นแคดดี้
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ขับแท็กซี่
เราก็โพสต์ทาง Facebook ทางออนไลน์อย่างเงี้ยว่าเราเป็นรถแท็กซี่สีชมพูนะอะไรเงี้ย เหมือนผู้หญิงขับนะอะไรเงี้ยถ้าคนไหนอยากให้ผู้หญิงไปขับอย่างเงี้ยก็โทรไปติดต่อเราเงี้ยก็ <laughs> มีแฟนคนแรกเนี่ยเขาโทรมา เราก็คิดว่าเขาอ่ะคือเป็นลูกค้าแต่ไม่ใช่นะเขาโทรมาจีบเราอะไรเงี้ยเราตัดสินใจเลือกเขาเนี่ยตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับเรา
แต่ชีวิตครอบครัวก็ไม่เป็นดังหวัง
2 ปีกับ3 ปีมั้งก็คือเราท้องเราก็ใฝ่ฝันว่าเราอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ไอ้พฤติกรรมที่เขาแสดงต่อเราอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะคือเราอ่ะเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุ30ในที่สุดเนี่ย เด็กก็แท้งออกไปเพราะว่า มันก็เครียดหลายอย่างอะเนาะช่วงนั้นอ่ะอาชีพนวดเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะคะเราก็เลยไปเรียนนวดพอเรียนจบนวดเนี่ยเราก็เริ่มหางานทำเป็นอาชีพหมอนวดอะค่ะเราก็ชวนเขานะคะชวนสามีนะว่า พี่ทำนู่นทำนี่กันไหมอะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าโอ้ยชีวิตเขาไม่อยากได้อะไรแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยไปคนเดียวอะค่ะ ไปนวดตามต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็มีคนมาบอกเราว่า พี่เก๋ที่บ้านพี่เก๋มีใครมาอยู่หรออะไรเงี้ย นั่นแหละเราก็เลยพยายามถามพยายามจี้ทำอะไรในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าดวงจิตที่แต่งงานกับเราอ่ะ ตายไปแล้ว คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย เป็นอีกดวงจิตหนึ่งซึ่งมาอยู่ในร่างของเขานี่แหละ แล้วก็กับผู้หญิงคนนี้ อดีตชาติเป็นเมียเขา คือตอนนั้นน่ะถ้าใครเอามีดมาแทงเราหรือว่า ใคร มาฆ่าเราเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยว่า ไอ้ความรู้สึกที่เราถูกคนที่เรารักเนี่ยนอกใจเนี่ยมันเจ็บยิ่งกว่า คือเราก็ตรอมใจอะค่ะเบาหวานขึ้นเกือบ600
ลงทุนเซ้งร้านนวดของเพื่อน
เราก็เลยว่าเราอยากเปิดแล้วเพื่อนบอกว่าราคา100,000อะไรเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เงินไม่มีเลยอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอกว่า หามาได้ไหมงั้นก็เอามาก่อน 50,000 อะไรเงี้ยแล้วเผอิญในบัตรเครดิตเราเนี่ยมันยังเหลือเงินอีกประมาณ 50,000 เราก็เลยรูดออกมาแล้วก็ ไปมัดจำเพื่อนคือถามว่าช่วงนั้นน่ะรายได้มันดีไหมมันก็เดือนนึงก็เกือบ 20,000 นะคะแต่ว่ามันมีค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรเงี้ย มันก็เหลือแบบแค่10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็น้อยนะคะมันก็ยังตรอมใจเพราะว่าเหมือนเราเคว้งคว้างอ่ะเราต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหาสุขภาพก็ตามมาโดยเฉพาะดวงตาของเธอ
เราเดินเดินอยู่เอ้ยทำไมพื้นมันสูงสูงต่ำๆเงี้ยมือข้างขวาทาบเงี้ยอ้าวเฮ้ยมันมองไม่เห็นเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
ชีวิตครอบครัวไม่เป็นดังหวัง
คือตอนนั้นน่ะถ้าใครเอามีดมาแทงเราหรือว่า ใครมา มาฆ่าเราเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยว่า ไอ้ความรู้สึกที่เราถูกคนที่เรารักเนี่ยนอกใจเนี่ยมันเจ็บยิ่งกว่า คือเราก็ตรอมใจอะค่ะเบาหวานขึ้นเกือบ600
ปัญหาสุขภาพก็ตามมาโดยเฉพาะดวงตาของเธอ
มีวันหนึ่งอะเราเดินเดินอยู่เอ้ยทำไมพื้นมันสูงต่ำๆเงี้ยเราก็เอามือทาบคือปกติก็เอามือข้างขวาทาบเงี้ยอ้าวเฮ้ยมันมองไม่เห็นข้างซ้ายมองไม่เห็นคือข้างซ้ายบอดอะไรเงี้ยตาข้างขวาเราเนี่ยก็ยังใช้ได้เราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ เบาหวานขึ้นตาค่ะแต่ตาบอดจริงๆอ่ะ3 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
เมื่อพบรักแท้ในปัจจุบัน
เขามาส่งคนพี่เขาขับ แก๊ปไบค์เนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาปวดหลังปวดหลัง ช่วยนวดให้เขาสัก2 ชั่วโมงเนี่ยค่ะจะมีช่วงหนึ่ง ที่เรา ไปประกวดร้องเพลงแล้วเราตกรอบ เขาก็เลยบอกว่าเก๋ไม่ต้องเสียใจนะ เขา จะเป็นตาเป็นแขนเป็นขาให้เราเองอะไรเงี้ย คือไม่ต้องเสียใจเงี้ยเขาจะอยู่เคียงข้างเราเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ย
แต่เส้นทางที่ก้าวเดินก็ต้องพบอุปสรรคมากมาย
มันมีปัญหาเรื่อง ภัยแล้งอะค่ะ ในที่สุดพริกเราก็ขาดน้ำในที่สุดก็เจ๊ง งั้นเราเลี้ยงปลาดีกว่าซึ่งปลาเราเนี่ย คืออีกประมาณเดือน2 เดือนมันก็จะจับได้แล้วอะไรเงี้ย ปรากฏว่าฝนตกมาแบบ 2-3 วันน่ะ น้ำคันบ่อเนี่ยคือท่วมหมดเลยแล้วก็ถนนหน้าบ้านเนี่ยก็ท่วมหมดเลย ปลาที่เราแบบ ควรจะเอาเงินคืนมาเงี้ยมันก็หายไปกับน้ำ แล้วก็ไปกู้ธกส. 100,000เพื่อจะเอามา ทำเห็ดนางฟ้าที่กู้มา 40,000 อ่ะ มันก็หายไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือกู้อีกแล้ว ตอนนี้มีหนี้ทั้งหมดเนี่ย350,000เราก็โชคดีตรงที่ว่าเราสมัครงานผ่านกรมแรงงานนะคะเราก็เลยผ่านสัมภาษณ์ให้มาทำงานมาตรา35เชิงสังคมรายได้ที่ได้เนี่ยก็คือเป็นค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ตอนนั้นเราก็เลือกที่จะทำงานที่โรงเรียนแล้วก็ท่านผอ.ท่านก็น่ารักมากอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ก็ให้เราทำงานผ่านโทรศัพท์แล้วก็ มาทำงานที่นี่เพื่อตอนนั้นเราก็เปิดเป็นชมรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเสนาด้วยอะไรเงี้ย ก็ให้เราแบบเหมือน ช่วยดูแลคนพิการในอำเภอเสนาอะไรเงี้ยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกับทางโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่เวลาหมดลงซะแล้ว มาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
สวัสดีค่ะพี่นีโน่
สวัสดีคร
วันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆรายการทีเด็ดลูกหนี้บ้างคะ
ับ เอาล่ะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองของผู้ชายคนหนึ่งที่มีวัยอายุ57ขวบกำลังจะ58แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เห็นอย่างนี้นะครับที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยนะครับก่อนหน้านี้เคยมีคนทักว่าตัวจริงไม่หล่อเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยผมเนี่ยพูดกับไทรลาจีน่ามาจะ6ปีแล้วถ้าไม่ดีจริงเนี่ยผมจะไม่พูดให้เขาแน่นอนผมจะไม่เอาชื่อเสียงมาแลกผมอยู่ในวงการนี้ก็30กว่าปีแล้วแต่ของเขาดีจริงๆผมก็เลยต้องพูดผมไม่ใช่เจ้าของแต่ผมเป็นคนใช้จริงถ้าย้อนกลับไปดูหน้าผมเมื่อก่อน 5-6 ปีที่ผ่านมาหน้าผมมันจะต้องพังขึ้นหรือแย่ขึ้นแต่ปรากฏว่าผมดูดีขึ้นด้วยวัย57กำลังจะ58ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยช่างแต่งหน้าประจำทักเลยว่าไปทำอะไรมาแล้วก็รองพื้นมันติดง่าย ผมก็เอ๊ะส่งมาให้เพื่อนเช็คดีกว่ามีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมก็ปรากฏว่าเขาส่งกลับมาเขาบอกใช้ไปเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวนั่นแหละตั้งแต่นั้นใช้มาตลอดใช้มาตั้งแต่ตัว 10x จนปัจจุบันเป็นตัว 12x นะ 12x ดียังไงเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะคือ 5D Matrix Color ริ้วรอยแนวตั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหว่างคิ้วล่องปากล่องคางเนี่ยนะครับหรือจะเป็นริ้วรอยแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน 14 วันดูหน้าผมด้วยวัย 57 ตอนนี้เต็มๆนะ 57 เต็มๆไม่มีอะไรเลยนอกจากใช้ไทรลาจีน่าตัวเดียวเท่านั้นโปรวันนี้ก็เลยพิเศษมากๆนะครับนอกจากจะได้เซรั่มไปเยอะๆแล้วยังไม่พอของแถมนี่มันเด็ดมากอย่ามัวลังเลนะครับโทรมาตอนนี้นะครับที่1577หรือ Line @trilagina ผมจะให้200สายเท่านั้นโปรวันนี้คือ2กระปุกใหญ่นะครับเอาไปอีก2พกพาแล้วก็1ไฮยา booster 5ชิ้นนี่จริงๆ 10,400 บาทครับวันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง 2,990 บาทใช้ไปยาวๆ 4 เดือนครับ ตกเช้า 10 บาท เย็นอีก 10 บาท โทรมาตอนนี้ 1577 หรือ Line @trilagina แบรนด์นะครับไฮยาตัวใหม่นี่ลงเป็นตัวแรกแล้วก็ตามด้วยเซรั่มนะครับ จะเข้าไปให้คุณแลดูชุ่มชื้นขึ้น มากกว่าเดิมอีกหลายๆ เท่ารู้เลยครับว่าดูหน้าเนียนขึ้นแน่นอนครับไทรลาจีน่าเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ดาราใช้เยอะมากเอาที่ออกตัวได้ดีกว่าแม่ปุ้ย นะครับอายุเป็นคุณยายได้แล้วก็ยังใช้เด็ดสุดก็ต้องพี่หมูดีหลกครับเป็นผู้ชายที่แก่กว่าผม10 ปีแต่ดูหน้าสิครับเห็นหน้าเห็นผลลัพธ์แบบนี้ไม่ลองกันเหรอครับผมย้ำนะครับกดมาวันนี้ยังไม่ต้องเสียตังค์แต่จองสิทธิ์ของคุณไว้ที่1577หรือ Line @trilagina แบน2กระปุกใหญ่2พกพา1ไฮยา booster ในราคาเพียง 2,990 โปรนี้นานๆจะมีทีไม่รู้ว่าไฮยาเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่หมดไวมากถ้าหมดแล้วก็หมดกันนะครับไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่กดย้ำๆที่1577กับโปรนีโน่วันนี้นะครับ2กระปุกใหญ่2พกพา1ไฮยา booster ในราคา 2,990 โทรมาตอนนี้1577หรือ Line @trilagina แบรนด์ครับ
โอ้คุ้มมากๆเลยค่ะพี่นีโน่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เอาโปรดีๆแบบนี้มาฝากแฟนๆรายการค่ะ
ยินดีครับโทรมาเร็วครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาสอนปฏิบัติธรรมอะค่ะตรงเนี้ย
มีหน้าล่ะ
มันมีดวงจิตใหม่ที่เข้ามาอยู่ ซึ่งเขา กับผู้หญิงคนนี้ อดีตชาติอะเป็นผัวเมียกันมาอะไรเงี้ย แต่เรายังไม่ได้เลิกเลยค่ะ
ยังไม่เลิก
ต้องกลับมาเลิกให้เห็นกับตาใช่ไหม
ชีวิตเราไม่เคยคิดเลิกกับเขาอะค่ะ คือเกศสัญญาว่าจะอยู่กับพี่ตลอดชีวิตจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า จะสร้าง ครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ